อุปกรณ์ของเราค่ะเพื่อนๆ คือ คุถังกระมังแตกค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะว่าน้ำตรงนี้มันไปออกตรงไหนค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆคงงงนะคะว่าอุ๊ย แอนมันทำอะไรของมันนั่น เพื่อนๆก็สิงงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แอนปรับกล้องลงนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆลุงป้านาอาทุกๆคนนะคะ มือนี่เหมือนเดิมนะคะ เรายังจะไม่มีคลิปทำอาหารนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆคะวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เฮาสิบ่มีอ่าโอ้พูดผิดค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะโอ้ยเปิดคลิปปุ๊บนี่ปั๊บแบบเลยค่ะผิดวันอาทิตย์นี่เราจะไม่มีบุฟเฟ่นะคะเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่เฉพาะอาทิตย์ค่ะเฮาสิบ่มีบุฟเฟ่นะคะเฮาสิเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนที่แอนทำให้ดูนะคะ อันนี้เวลาฝั่งยาวนี่เวลาเราทำกับข้าวเสร็จนู่นนี่นั่นแอนก็สิเอามาว่างไว้นี่เพื่อเขาสิได้ฮ้อนอยู่ตลอดเวลา แล้วอันนี้ ตัวยาวนี่แอนจะเอาไว้ใส่เข่าค่ะเพื่อนๆเวลาเขาตักเข่ามานะคะแอนสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เวลาเขาตักเข่ามาเข่าของแอนสิอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ อาหารทุกที่ที่เป็นผัดทอดต้มยำทำแกงนี่เราจะมีข้าวให้เขาหนึ่งกล่องคือแบบนี้นะคะแอนก็สิตักไว้แบบนี้เลยค่ะตั้งไว้ตั้งไว้แบบนี้ล็อกนี้นะคะล็อกนี้เฮาสิรู้ว่าสิเป็นเฉพาะเข่าค่ะเวลาลูกค้ามาเราก็หยิบให้หนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องห้ากล่องหกกล่องก็ว่ากันไปค่ะเมื่อเจ้าคะวันนี้จะมาให้ดู อ่ารถทำความฮ้อนนี่ให้เบิ่งนะคะมีเพื่อนที่อ่า ที่เพิ่นอยากเบิ่งคิดว่าเพิ่นคงสิ สิตั้งใจที่สิหานะคะเพราะว่าลดลดความฮ้อนของแอนตัวนี้นี่เป็นรุ่นเก่าแล้วนะคะเพราะว่าแอนใช้มาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีได้แล้วค่ะตั้งแต่ที่แอนน่ะ เริ่มต้นของเริ่มต้นเลยค่ะแล้วถามว่า มอเตอร์บ่ค่ะที่เพิ่นเอิ้นมอเตอร์มันเสียมันพังไฟตัวนี้มันเสียมันพังบ่ พังค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น แกแค่เปลี่ยนมอเตอร์กับเกียนเปลี่ยนไฟนี่ค่ะไฟของแอนนี่แอนเปลี่ยนสองครั้งแล้วนะคะ อันถามว่า อ่ะเปลี่ยนไฟแต่ละทีเปลี่ยนมอเตอร์แต่ละทีนี่แพงบ่นะคะของแอนนี่คือท่านชายที่บ้านนะคะป๋าที่บ้านน่ะเป็นช่างไฟค่ะเป็นช่างไฟเป็นช่างเกี่ยวเกี่ยวกับพวกของใช้ไฟฟ้าต่างๆนานาค่ะเขาก็สิจัดการซ่อมจัดการแซมให้เราก็จ่ายแต่ค่าแรงเขานะคะถามว่าอ้าวแล้วทำไมต้องจ่ายค่าแรงแฟนที่บ้านนะคะคือประเทศสวีเดนหรือยุโรปแอนคิดว่ามันสิเป็นทุกคนค่ะเพราะว่าอ่าถ้าถ้าร้านของเฮานี่ บ่แม่น privat หมายถึงบ่แม่นอ่ะโอ้ยมันอธิบายยากค่ะถ้าเฮาจดถูกต้องตามกฎหมายของเขาสิเอิ้นว่า ออเบนะคะอ่าเวลาแฟนหรือแม้กระทั่งตัวเรามาทำงานนี่บริษัทต้องจ่ายตังค์นะคะเพิ่นก็สิคิดในราคาครอบครัวแบบนี้นะคะก็ว่ากันไปโน่นนี่นั่นนะคะแต่ถ้าไม่เยอะบ่อนบ่ใส่หลายชั่วโมงแค่สิบนาทียี่สิบนาทีเออก็หยวนๆกันไปแลกข้าวไปกล่องหนึ่งสองกล่องก็ว่ากันไปยังสี่นะคะเมื่อเจ้าคะเดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะจะบ่พูดมากเมาม้อยหอยสังนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราทำยังไงเปลี่ยนน้ำยังไงนะคะ สิเฮ็ดให้เบิ้งทุกขั้นตอนเลยนะคะอันนี้นี่เราจะเอาไปล้างนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้นี่เราจะเอาไปล้างนะ เห็นไหม เขาสิเอาออกไปล้างนะคะแล้วเหล็กตัวนี้นี่สามารถเอาออกได้นะคะเพื่อนๆเอาออกล้างทำความสะอาดนู่นนี่นั่นได้ค่ะเหล็กของเรานี่สิมีอยู่สองตัวแบบนี้นะคะเวลาแอนเปลี่ยนน้ำ ถามว่าแอนเปลี่ยนน้ำบ่อยไหม แอนเปลี่ยนสองวันครั้งค่ะเพื่อนๆคะใส่น้ำมีเพื่อนคนนึงว่าอุ้ยทำไมน้ำเป็นเหลืองๆเขาบ่ได้เหลืองนะคะเพียงแค่ว่าหม้อต้มนี่มันเป็นระยะเวลานานค่ะนานแล้วแล้วอ่าเพิ่นสีอ่า ค่อนข้างที่สีเป็นยังไงก็เพิ่นว่าเสื่อมโทรมไปตาม อัน ประสิทธิภาพนะแม่เพื่อนๆ นี่ค่ะเฮาก็สิเอาแบบนี้มาคัดแบบนี้ออกนะคะ เพราะว่า ทุกๆครั้งที่ต้มนี่ มันสิขึ้นเป็นคราบคือกันล่ะค่ะกับหม้อต้มบ้านเฮาถ้าเฮาบ่อนอุ้ย เด่นใส่หน่วยตาค่ะ ถ้าเฮาบ่อน อีหยังก่อน เปลี่ยนทุกมื้อนะคะเปลี่ยนทุกวันก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเปียงน้ำค่ะ <laughs> ง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าเปียงน้ำค่ะ <laughs> เฮากะเสียน ออกแบบนี้นะคะเพราะว่าเพิ่นสิเป็นคราบธรรมดาค่ะมื้อเจ้าค่ะบ่ได้บ่ได้มีอีหยังมากมายนะคะ นี่ค่ะเฮาบ่จำเป็นต้องไป ไปว่าเฮาสิไปขัดให้เพิ่นเอี่ยมอ่องมองแต่งตลอดค่ะเพราะว่าแอนเคยขัดให้เพิ่นเอี่ยมอ่องมองตองตลอดนะคะ สุดท้ายเพิ่นโอ๊ยเด่นเข้าไปในกระเด็นเข้าไปในลูกกระตาในจมูกเลยตอนนี้ โอ้ยจะมาเด่นแม่นแท้ นี่ค่ะแบบนี้นะ เห็นไหมก็ยังเหลืองอยู่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆนะนี่ค่ะ ก็ทำแบบนี้เลยนะ ค่ะ โอ้ย อันนี้ไปไว้ก่อนค่ะคุณเจ้าค่ะ นี่นะคะคืออุปกรณ์ของเราค่ะเพื่อนๆ คือ คุถังกระมังแตกค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะว่าน้ำตรงนี้มันไปออกตรงไหนค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆคงงงนะคะว่าอุ๊ย แอนมันทำอะไรของมันนั่น เพื่อนๆก็สิงงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แอนปรับกล้องลงนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ตัวรถเขาจะเป็นแบบนี้นะ ข้างล่างแอนจะใส่ถุงเวลาแอนส่งอาหาร อาหงอาหารนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ข้างบนเขาก็จะเป็นไฟเป็นอะไรนู่นนี่นั่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราจะเปลี่ยนออกนะคะ เห็นไหม เขาจะมี ความเหลืองๆอยู่ในตัวของเขาแต่น้ำเขาไม่ได้เหลืองนะคะ มาดูกันค่ะ นี่คือมอเตอร์ ที่แอนเบาไว้นะคะ เราสามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ว่าเขาสิเอาห่อนเอาแห้งซ้ำใดนะคะ ถุงแอนก็จะเอาข้างล่างตรงนี้ ใส่ถุงกระดาษ เวลาเขาส่งอาหารให้แขกนะคะ เพื่อนๆเขาก็สิได้หยิบง่ายนะคะ แล้วถามว่าน้ำมันออกตรงไหน ออกตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคะ เห็นไหม เขาจะมีก๊อกของเขานะ นี่ค่ะ แอนจะทำให้ดูนะ อุ้ย โทษนะคะ ถ้ากล้องสั่น นี่นะคะ เขาสิเป่งน้ำออกแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม นั่นค่ะ เป่ง เป่งไป เป่งแปลว่าเปิดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนฟังไม่รู้เรื่องค่ะ เปิดแล้ว ปิดค่ะ เอ้าแอน ขันบอกปิดมันกันล่นตัวตี แมนค่ะมุเจ้าค่ะ <laughs> เราก็เอาหน่วยใหม่มาใส่นะคะ โอ้ย <laughs> ไม่ใช่หน่วย อะไรนะคะ ถังใหม่มาใส่ค่ะ โอ้ย <laughs> ใส่ไปค่ะมุเจ้าค่ะ เป็นจังไหนคะ นี่ล่ะค่ะ เขาจะง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะคะ ที่แอนว่าแอนไม่เปลี่ยนน้ำทุกวันนี่ มันเปียง มันก็ถูกต้องนะคะ แต่ตอนนี้น้ำของเรานี่ คือสิว่า อุ้ยเดี๋ยวแอนจะปิดออกก่อนค่ะ ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆคะ บ่มีอีหยังนั่นนะ อีหยังกับเพื่อนๆ เอาหน่วยที่สามมาใส่นะคะ น้ำเริ่มจะหมด เราจะขึ้นมาเก็บกวดข้างล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะไปเอาน้ำมาใส่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอนตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม ตรงนี้มันไม่ออกนะคะเพื่อนๆ ขัดยังไงมันก็ไม่ออกค่ะ มันติดเป็นคราบแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอนจะไปเอาน้ำมาทำความสะอาดอีกรอบนะ อันนี้คือน้ำสะอาดของเรานะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปว่อลีนะคะ ว่าเขาจะออกหรือไม่ออกสีเหลืองๆนี่ค่ะ เพราะว่า เขาอยู่กับเรามา เป็นระยะเวลาที่ เนิ่นนานแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่ไปเลยนะคะ เขาก็ทำความสะอาดออกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เขาไม่ออกนะคะเพื่อนๆนี่ เหมือนกับที่แอนว่าไม่ต้องไปวอรี่ค่ะ เต็มหรอไปก็ดู ยังไม่เต็มค่ะ ถ้าเต็มบ่เบิ้งนี่ก็มีงานเข่าอีกนะคะ เห็นไหม ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการที่ล้างกับทำตัวนี้ ว่าแมนว่าไม่สะองสะอาดนะคะ เพื่อนๆอย่าอย่าเข้าใจผิดอย่าว่านะคะ คือขนาดนี้โอเคเลยค่ะ เราก็ปิดน้ำข้างล่าง แล้วเราก็เอาน้ำมาเติมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแอนปิดก๊อกก่อนค่ะ ปิดก๊อกนะ แล้วแอนก็จะใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ปิดก๊อกนะคะ อย่าลืมปิดก๊อก อย่าลืมปิดก๊อกเป็นเรื่องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหม ข้างบนนี่เราค่อยมาเช็ดทีหลังอีกนะ เดี๋ยวเราเติมน้ำไปเรื่อยๆก่อนค่ะ มาดูว่า แอนจะเติมน้ำอยู่อยู่ขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ ที่เราเติมน้ำที่เราทำไว้วันนี้น่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์นี่ เราจะเปิดขายบุฟเฟ่ใช่ไหม เราไม่ต้องมานั่งทำความสะอาดหรือเราไม่ต้องมามานั่งเปลี่ยนวันอาทิตย์นะคะ คือเปลี่ยนวันนี้คือวันจันทร์ เออวันนี้คือวันอาทิตย์ พรุ่งนี้คือวันจันทร์ใช่ไหมเฮากับเปิดเฮากับเอาเปิดความร้อนธรรมดาค่ะมื้อเจ้าคะ แล้ว เฮากับใส่ไป วันจันทร์ใช้ วันอังคารใช้ วันพุธเนี่ยมื้อเช้าเฮาก็สิเปลี่ยนอีกค่ะ เราจะมาเปลี่ยนตอนเช้ากันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเฮาเปิดมอเตอร์เพิ่นนี่ฮ้อนตลอดเวลา เพื่อที่จะเราให้ได้นานคงทนน่ะ เวลาเขาอุ่นๆหรือเวลาเขารู้สึกว่าเครื่องตรงนี้น่ะอุ่นๆ เราอย่าไปเปลี่ยนน้ำเลยค่ะ คือมาเปลี่ยนตอนเช้าน่ะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าแผงพวกนี้เขาสิได้ ได้มีสภาพสภาพคงเดิมน่ะแม่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเขายังติดอุ่นๆหื้อร้อนๆอยู่แบบนี้นี่ มันก็สิเฮ็ดให้แบบว่า มอเตอร์หรือเครื่องของเราพังเร็วนะคะ อันนี้คือร้านเขาบอกแอนนะคะมื้อเจ้าค่ะ แอนก็พูดไปตามร้านเขานะคะ จะได้อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆเห็นน้ำไหม แอนคิดว่าใส่อีกนิดนึงค่ะ แอนก็พูดไป ไปตามที่ ที่ร้านเขาบอกนะคะเมื่อเจ้าคะถ้าสมมติว่าเครื่องเรายังร้อนอยู่ใช่ไหมแล้วเรามาจัดการเป่งน้ำออกอย่างนี้เครื่องเฮาก็สิพังเร็วเด้อค่ะเพราะว่าตรงนี้นะมันยังร้อนอยู่แม่นบ่ค่ะเหมือนกันกับหม้อทอดของเรานั่นแหละค่ะเพื่อนๆคะ เฮากับอะไรที่สามารถเซฟให้อ่าให้เครื่องของเฮาอยู่นานใดหือแบบว่า ใช้งานไปได้ประหยัดต้นทุนของเราลงแบบนี้เราก็จะทำนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันบ่เป็นเรื่องเสียหายอย่างมากมายค่ะมื้อเจ้าค่ะ มันไม่ใช่อะไรที่เสียหายมากมายเพียงแค่ว่า เฮาเฮ็ดตามเพิ่นว่าทุกอย่างก็จะออกมาโอเคแบบนี้ค่ะเครื่องของเฮากะสิ ใส่งานไปได้โดนคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ดูการเปลี่ยนดูดูหม้อของแอนนะคะว่ามีลักษณะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไว้วันจันทร์หรือคลิปอื่นยังสิ แอนกะสิเฮ็ดกับข้าวให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆพรุ่งนี้มีคลิปทำอาหารแน่นอนค่ะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย